ขยันที่ลงเยีย
หลักตั้งมากกว่า
อ่าแล้ว
ที่ไหนจุดนั้นน่าจะกันแต่ได้คลิปจุดนั้นด้วยเลยนะ
ในหลากหลายมันปืนนะ
ซึ่งมีเล่นไหมไม่ได้เลย ไม่ไม่เหมือนเลย
ไม่เบิ้ลเลยเหรอ
ว่าไม่ดีเลย ว่าไม่ดื้อว่าว่าไม่ลื่นเลย
โอ้ยจ้องว่าตายไหมไอ้เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
คาร์บอน
อะไรครับ
พาอุณหภูมิ
พระวันโป่ง
อืม
ไม่ใช่หัวลำโพงกรุงเทพไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ใช่
ถึงนี่ต่อสู้นี่มันเป็นสู้อะไร
นี่
เออ
ธรรมดา
แดงมันไส้ไม่ใช่
ธรรมดาธรรมดา
ว้าเอาเห็นแต่ไม่ใส่หลายจานนะ
ไหนด้านมันยังกาวาเรา
ไอ้ไอ้นี่กาไอ้คาร์บอนเหรอ
มีเสียงด้วยมีจะ
ไอ้ไอ้นี่ยันตาเป็นกล้องแต่อันนี้นะ
อืมอะไรบ้านเนี่ยมันห้ามไม่ได้แล้ว
น่าได้ดังคลิปนี้เนาะ
มีเสียงกันมีกับมีกักเป็ดกันห้ามไม่ได้แล้ว
ติ้งติ้งดองไอ้ไอ้ดองนี้มันมันเป็นดองกองอะไรครับเอาอืมอันนี้ดองนี้เป็นกองอะไรเอา
ดูจากอะไรก็อย่า
เอา
รีวิวรีวิวรีวิวรถ
โอ้เด็กดงเลยว่าดงนี้วงโลนี่นะเออ
ติ้งอ่ะดองกองอะไร
กล้องดื่ม
โอ้ ใส่มือจ้อง เอา เอาแจ็คเอา นี่ขึ้นขึ้นอะไรได้กันนี่
ตั้งการเดี๋ยว
ขึ้นอะไรได้กันนี่
มันก็เลย
อย่าเล่นตัว
เอาเจ็ดนมอันนี้มันตัวบายนู่มาเจ็ค
คือว่า ธรรมดา ต้องต้องต้องบอกเดี๋ยวต้องเน่งเดี๋ยวฮะนะต้องเบา
อ้าว เจ็ดนม
ต้องเบา
เออ
ต้องปนี้เอออย่าอย่าทำเน่งๆต้องเบา
เดี๋ยวใจเรือนใจเรือน
ต้องเบาเออเบาๆอีกเบาๆอีก
อ่ะ อะไรอยู่ข้างในเอออย่าได้เงิน
เบาๆอีก เออจะเบาๆอีกตรงในเออต้องต้องต้องนิ่มๆเออต้องได้อย่าอย่าทำเร่งๆนะ
นี่นี่ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำเออ ใครเป็นคนทำเนี่ย ใครเป็นคนทำ
นุ่มมวน
เออ เกียร์โยงเกียร์โยงนี่รถคันนี้กี่เกียร์คุณคุณคุณตอบมากี่เกียร์เมื่อกี้
ต้องเบาอีกต้องเบาอีก ต้องได้ต้องได้เตะ ต้องได้ต้องต้องเบาๆสิบต้องเกียร์
เดี๋ยวกี่เกียร์แล้วเดี๋ยวตอบเมื่อกี้ อันนี้เรื่องจริงไหม
อืมเดี๋ยว ต้องเบานะต้องเบา
เออไม่ไม่ไม่
ต้องต้องได้ต้องเบา
กองก้อยฟ้าลอย
เออเบาๆอีกนี่
เอ้าไม่ยอม
เบาๆอีก
นี่ไม่ต้องไปใส่ตามจริงนั่นนะ
อันนี้ต้องต้องเอาไปเปรียบเทียบคลิปคลิปเล็กเองก็
นี่กองไฟฟ้านี่นี่
นะ
นี่ไม่ใช่ไหนมาเลยมา
บอกนี่ฝากโค้งมาเลยฝากโค้ง
นี่ นี่กองไฟฟ้านี่
เออไม่เบื่อ
อันเล็กลงมาเลยอะตันผมอะไร
นี่ นี่ กองไฟน่ะ
เออ
ตัวอะไร
สาวตักมัน
อันนี้ฟ้าฟ้าฟ้าที่เลี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวนะ